สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้ Suppanuch จะมาชวนทุกคนทำข้าวหลามค่ะ เป็นข้าวหลามที่ไร้กระบอกไม้ไผ่ สามารถทำในแบบฟอร์มของคัพเค้กแล้วก็จะได้ข้าวหลามที่เป็นข้าวหลามข้าวเหนียวดำเนื้อนุ่มมากๆ หอมหวานอร่อย เหมาะสำหรับคนไทยในต่างแดนที่หากระบอกไม้ไผ่ไม่ได้ มาชมวิธีการทำไปพร้อมๆกันค่ะ Suppanuch ใช้ข้าวเหนียวดำจำนวน สองร้อย กรัม ล้างทำความสะอาดแบบนี้ ล้างทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน เทน้ำใส่ลงไป ซาวสักเล็กน้อย แล้วก็เทเอาน้ำออก เมื่อทำจนครบ สาม ครั้งแล้ว ก็จะมาล้างทำความสะอาดข้าวเหนียวขาว ทำเหมือนกันเลยค่ะ ใช้ข้าวเหนียวขาว สองร้อย กรัม ล้างทำความสะอาด สาม ครั้งเช่นกัน จากนั้นก็จะนำข้าวเหนียวดำไปต้มกันค่ะ ใส่ข้าวเหนียวดำลงไปในหม้อ แล้วเติมน้ำเปล่าลงไป หนึ่ง ลิตร จะใส่น้ำเปล่าลงไปให้มากหน่อย เพื่อที่ว่าจะได้นำข้าวเหนียวขาวมาแช่ต่อทีหลังค่ะ จะใช้ไฟแรงในการต้ม คนเป็นบางครั้งบางคราว เพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวติดกับก้นหม้อ เมื่อข้าวเหนียวเริ่มเดือดแบบนี้แล้ว ปล่อยให้เดือดนาน สิบ นาที หลังจาก สิบ นาทีผ่านไป ก็ปิดไฟยกขึ้นได้เลยค่ะ แล้วนำข้าวเหนียวขาวเทใส่ลงไปแช่เลย จากนั้นคนสักเล็กน้อยแล้วก็ปิดฝาแช่ไว้เป็นเวลา ยี่สิบ นาที แช่ข้าวเหนียวไป สิบ นาทีแล้ว ในช่วงนี้ให้เตรียมตั้งน้ำให้เดือด เพื่อที่จะนำข้าวเหนียวไปนึ่ง หลังจากที่แช่ข้าวเหนียวจนครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว ตักใส่ตะแกรงสำหรับนึ่ง แล้วนำไปนึ่งได้เลย จะใช้เวลาในการนึ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาที เมื่อนึ่งผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วเปิดฝาแล้วกลับข้าวเหนียวจากด้านล่างขึ้นด้านบน จากนั้นก็จะนึ่งต่ออีก สิบ นาที หลังจากนึ่งจนครบเวลา ยี่สิบห้า นาทีแล้ว นำข้าวเหนียวขึ้น แล้วก็เทใส่ในชามพักไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็จะนำข้าวเหนียวไปชั่ง ชั่งให้ได้ แปดร้อยสามสิบสอง กรัม แล้วก็เทใส่ลงในชามผสม ตามมาด้วยน้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม เกลือ แปด กรัม แล้วก็ตามมาด้วยน้ำกะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเมื่อส่วนผสมคนจนเข้ากันดีแล้ว นำถั่วดำต้มสุก สองร้อยสามสิบ กรัมใส่ลงไป Suppanuch ใช้ถั่วดำต้มสุกที่เป็นแบบกระป๋อง แล้วคนให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นก็จะมาตักหยอดในแบบฟอร์มของคัพเค้กเลยค่ะ Suppanuch ใช้แบบฟอร์มของคัพเค้กที่มีขนาด ยี่สิบสี่ หลุม ตักหยอดลงไป แล้วก็ปิดด้วยกระดาษฟอยล์ แล้วนำเข้าเตาอบ อบด้วยไฟ สองร้อย องศา ใช้ไฟบนไฟล่างเป็นเวลา สี่สิบ นาทีในส่วนที่เหลือก็จะนำใส่ในถาดฟอยล์ แล้วก็นำเข้าเตาอบ ใช้เวลาอบที่สั้นกว่าคือ สามสิบ นาที หลังจาก สี่สิบ นาทีผ่านไป ข้าวหลามที่ไร้กระบอกอยู่ในแบบฟอร์มของคัพเค้กก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มีความหอมเนื้อสัมผัสของข้าวเหนียวดำนุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆเลย อยากให้ทุกคนลองทำตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ